ขอโทษแล้ว ไมเคิล พฤทธิ์โพสต์ขอโทษโป๊ป ธนวรรธน์โดนถล่ม หลังวิ่งชน พระเอกรุ่นพี่จนล้มถูกวิจารณ์ยับไม่มีน้ำใจนักกีฬาในสนาม กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยทีเดียวจากงานฟุตบอลช่อง 3 54 ปี 3 Miracles ที่สนามศุภชลาศัยเมื่อวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงของการแข่งขัน ต้องบอกสีฟ้าและสีชมพูนั้นฟาดแข้งกันอย่างสนุกสนานมากๆ ผลัดกันทำประตูกันไปอย่างที่คนดูได้ลุ้นกันแบบนั่งเก้าอี้ไม่ติดเลยทีเดียว แต่ในช่วงเวลาการแข่งขันครึ่งหลังนั้นเป็นช่วงที่พระเอกสุดหล่อรุ่นพี่อย่างโป๊ป ธนวรรธน์ได้ลงสนามออกมาโชว์ลีลาการเตะบอลเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาแต่ในจังหวะนั้นระหว่างที่โป๊ปได้ครองบอลนั้นนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องไมเคิล พฤทธิ์ได้วิ่งเข้ามาเบียดจากทางด้านหลังจนโป๊ปถึงกับล้มลงไปนอนกลางสนาม ซึ่งช็อตดังกล่าวไมเคิล พฤทธิ์โดนถล่มหนักมากถูกวิจารณ์ว่าเล่นแรงเกินไปและไม่มีน้ำใจนักกีฬาเนื่องจากไม่มีการหันหลังมามองพระเอกรุ่นพี่แต่อย่างใด ล่าสุดไมเคิล พฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์ขอโทษพระเอกรุ่นแล้ว โดยเจ้าตัวได้อธิบายไว้อย่างละเอียดว่า ผมขอโทษทุกๆนะครับที่ทำให้แฟนคลับพี่โป๊ปและแฟนคลับช่อง 3 ทุกๆคนไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอลเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดขึ้นเลยครับณตอนนั้นสถานการณ์ในสนามทุกอย่างมันไปไวมาก หลังจากเกิดขึ้นผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจในระหว่างเกมผมได้เข้าไปคุยและขอโทษพี่โป๊ปด้วยตัวเองถึง3ครั้งเพราะผมรู้สึกผิดมากจริงๆครับผมสัญญาว่าครั้งต่อไป ผมจะนำเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนและระมัดระวังให้มากๆครับผมขอโทษทุกๆคนจากในจริงครับ